สวัสดีค่ะ วันนี้ เราพา เพื่อนๆ ในกลุ่มของพุทรานะคะ เรามา ชมสวนมาเยี่ยมสวน ของสมาชิกของเราค่ะท่านจะเป็นใครอะไรที่ไหนแนะนำตัวด้วยค่ะ
ครับสวัสดีครับผมอนุชาติเจ้าของสวนอ่าไร่สุขใจครับ อ่าไร่สุขใจตั้งอยู่บ้านโคกศรีเมยวดีร้อยเอ็ดครับ อ่า ก็ เชิญชมได้เลยครับในสวนว่าเขามีอย่างแน่
โอเคงั้นเพื่อนๆตามมาค่ะอ่าเปิดเลยค่ะคุณนายมาดามมาดาม
ครับผม
เชิญค่ะเพื่อนๆ ค่ะอันนี้ ถามนิดนึงว่าตอนนี้พุทราเราได้กี่เดือนนะคะ
ช่วงนี้พุทราได้ เจ็ดเดือนครับ
เจ็ดเดือนค่ะพันธุ์อะไรพี่
ครับเจ็ดเดือนเพราะว่า อ่า ยกขาวครับ
หยกขาว
ครับ
อ่าพื้นที่ปริมาณกี่ต้นกี่ไร่คะของเรา
อ่าพื้นที่นี่ไร่หนึ่งกับงานหนึ่งอ่าทั้งหมดรวมหมดเสร็จนะ ร้อยสี่สิบต้นครับ
อ๋อค่ะก่อนที่เราจะมาทำพุทราเนี่ยค่ะก่อนหน้านั้นน่ะ
ครับ
ทำอะไรอยู่คะ
แต่ก่อนเนี่ยก็เฮ็ดงานอยู่เมืองนอกครับ
ค่ะ
ก็คิดว่าจะเปลี่ยนเจ้าของมาอยู่บ้านก็เลย มีอยากเฮ็ดสวนเฮ็ดหยังขึ้นมาครับก็เลยได้มาจับเอาพุทรานี่เป็น ตัวยืนนะครับ
อ่าแรงบันดาลใจเนี่ย ทำไมตัดสินใจมาทำพุทราทำไมไม่ทำพืชอย่างอื่น
อืมพุทรานี่ผมคิดว่ามันเป็น อย่างที่สิเฮ็ด สร้างรายได้ให้เจ้าของดีกว่าอย่างอื่นแหมครับ
อ๋อที่แน่ๆหนึ่งไม่ต้องลงทุนบ่อยใช่ไหมคะ
ครับครับ
อ่าไม่ต้องลงทุนเหมือนทุกปีเหมือนอ้อยเหมือนมัน
ครับ
อ่าใช่ไหมคะตามที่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 เราไป
ครับ
สอบถามมาทุกท่านนะคะแล้วก็เป็นเป็นพืชเศรษฐกิจที่
ก็
ทำรายได้
รายได้ ก็
ให้เราได้ ดีมาก
ตลอดครับ
ตลอดใช่ไหม
ครับ
อ่าค่ะโอเคเพื่อนๆตามมาพาพามาชมค่ะ มาชมอ่าตอนนี้ก็ยัง เขายังไม่แผ่ยังยังไม่กระจายทรงพุ่มนะ
ครับ ยังไม่มีทรงพุ่ม
คาดว่าฤดูการผลผลิตของเราเราจะเริ่มเริ่มช่วงไหน
ก็คิดว่าปลายปีครับ ปลายปีนี่เริ่มเห็นผลผลิตละประมาณ
อืม
ธันวา
ประมาณประมาณธันวานะคะ
ครับ
อืม อ่าตอนนี้ก็ยังยังเพื่อนๆยังร้อนอยู่ <laughs> ยังร้อนอยู่เพราะว่าทรงพุ่มเขายังไม่
ยังร้อนอยู่ ยังไม่
ยัง
ยังไม่โต
ยังไม่ยังไม่ไม่ยังไม่โต
ครับ
ค่ะ ก็ยังคงไม่คงไม่ต้องเดินเนาะ
ครับ
ค่ะทีเนี้ยช่วงช่วงเนี้ยเจ็ดเดือนใช่ไหมคะ
ครับเจ็ดเดือน
เราใช้อะไรในการดูแลสะสมอาหาร ไม่ว่าจะเป็นทางดินหรือว่าทางใบแนะนำได้นะคะ
ทางดินนี่ผมใช้สามสิบ สามสิบ
เก้าหก
กับเก้าหกครับ
อือฮึ
ทางดิน
อ่าทางดิน
อ่าส่วนทางใบ
ส่วนทางใบ
ผมใช้พวกปุ๋ย อ่า
ของของของยูนิไลท์คะ
ของยูนิไลท์
มีอะไรมั่งเอ่ยที่ให้ทางใบ
ก็ มี
พวกอาหารหลักรองเสริม
อาหารหลักเสริมพวก อ่าโบลอน
ค่ะแคลเซียมโบรอนสาหร่ายทะเล
สาหร่ายทะเล
แมกนีเซียม
ครับสาหร่าย
อ๋อ
ซีเซียม
ค่ะ
ครับ
แล้วก็จะมีให้ให้ให้ทางให้ทางยอดให้เพื่อเขาจะได้แผ่ทรงพุ่มนะ
ครับ ครับให้ทางยอด
ค่ะตรงนี้ ค่ะ ต้นพันธุ์ ก่อนก่อนก่อนที่จะมาปลูกเนี่ยต้องต้องต้องมีต้นพันธุ์ต้นพันธุ์เนี่ย มาจากไหนคะ
ต้นพันธุ์นี่มาจากไร่
แนะนำได้ค่ะ
ไร่ บ้านสวนจันทพัฒน์
อาจารย์เหน่งใช่ไหมคะโอ้โหคนนี้คนนี้เนี่ยดังมากเลยตอนนี้
อาจารย์หนึ่งครับ ครับ ของอาจารย์หนึ่ง
<laughs> ดังจนไม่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 รับงานไม่ไหวแล้ว
ลูกศิษย์อาจารย์เหน่ง
ค่ะ
ครับ
ลูกศิษย์อาจารย์เหน่งต้นพันธุ์ถ้าเกิดสวน ทุกคนได้ต้นพันธุ์มาจากต้นนี้คือต้นพันธุ์จากสวนเนี้ยแข็งแรงที่ที่ได้ข่าวมา
ครับ ใช่ครับใช่
แข็งแรงรากเขาดีแล้วก็ ปลูกเนี่ย รับรองรอด
รอดทุก
รอดทุกต้น
รอดทุกต้นเลยไม่ตายสักต้นเนี่ยผมปลูกไว้นะ
โอ้โห
ครับรอดทุกต้นเลย
ยอมรับแล้วก็เทคนิคดีๆก็คือก็ได้รับจากคำแนะนำจากสวนกัญญาพัฒน์ใช่ไหมคะ
ครับครับ
อืมค่ะ ก็มา ก็ยังไงก็ฝาก
ฝากติดตามสวนไร่สุขใจด้วยนะคะ
อ่า เบอร์โทรค่ะ
ศูนย์หกสอง เจ็ดสามห้า เก้าแปดเก้าห้า ค่ะ
ค่ะไร่สุขใจ
ของไร่สุขใจค่ะ
ค่ะที่อยู่
ที่อยู่ บ้านโคกศรีนะคะ พิกัดบ้านโคกศรีค่ะ ตำบลชุมพร อำเภอเมยวดี จังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ
ค่ะก็ทีมเกษตรมือทองก็ขอขอบคุณค่ะทางสวนสุขใจที่ได้เสียสละเวลาให้มาให้ความรู้กับเพื่อนๆยังไงก็ทีมเกษตรมือทองก็ขอฝากสวนน้อยๆที่กำลังจะเติบโต
ครับ
รับรองว่า อลังการดังแน่นอนกับสวนสุขใจ นะคะค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณมากค่ะ
ครับขอบคุณครับ
บ๊ายบาย ส่วนเล็กๆเริ่มเริ่มเดินตอกแตกตอกแตกแล้วถ้าเกิดก้าวใหญ่ๆก็เหมือนอาจารย์เองนะ <laughs> มากกว่านั้นอีก
ทำไมต้นใหญ่คืออาจารย์หนึ่งอย่างอย่าง
ไม่ไม่พูดถึงอันนี้เราเริ่ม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 ต้นเนาะ
ต้น
เริ่มต้นก็เลยผมมีคำถามหลายผมมีคำตอบหลายไหมอาจารย์ มาอาจารย์หนึ่งอะไรเสริมอะไรไหม เสริมดีกว่ามาโอเค เสริมอ่ะเสริมไปเจ้าเสริมไปเลย